ชาวอียิปต์สมัยก่อนตรวจว่าท้องด้วยการฉี่ใส่เมล็ดพืช มัน work จริงไหม หลายคนคงคิดว่าวิธีนี้ต้องมั่วแน่ๆ แต่ขอบอกก่อนเลยว่ามีคนทำวิจัยมาพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้จริง โดยวิธีการก็ไม่ยาก แค่ใช้เมล็ดข้าวบาเล่และข้าวสาลีมาฉี่ใส่ ถ้าเกิดไม่มีเมล็ดไหนงอกเลย แปลว่าไม่ตั้งครรภ์แต่ถ้าทั้งสองเมล็ดงอก แปลว่าตั้งครรภ์แล้ว โดยถ้าต้นข้าวสาลีโตไวกว่า แปลว่าได้ผู้หญิง แต่ถ้าบาเล่โตไวกว่า แปลว่าเป็นผู้ชาย โดยในปี 1963 ได้มีนักวิจัยพิสูจน์เรื่องนี้ โดยเขานำฉี่ของผู้ชาย ผู้หญิงไม่ตั้งครรภ์และผู้หญิงตั้งครรภ์มารดใส่เมล็ดข้าวสาลีและข้าวบาเล่ดู พบว่าทั้งฉี่ของผู้ชายและผู้หญิงไม่ตั้งครรภ์ไม่มีเมล็ดไหนงอกเลย กลับกันฉี่ของผู้หญิงตั้งครรภ์กลับทำให้เมล็ดโตถึง 70% ของตัวอย่าง โดยนักวิจัยคาดว่าเป็นเพราะฉี่ของผู้หญิงตั้งครรภ์มีเอสโตรเจนสูง ซึ่งช่วยในการเติบโตของเมล็ดพืช โอ้โหสุดยอด อย่างไรก็ตาม แม้วิธีนี้จะทำนายการตั้งครรภ์ได้แม่นยำถึง 70% แต่การทำนายเพศจากการโตของพืชไม่ได้สัมพันธ์กันแต่อย่างใด สรุปว่าวิธีนี้ทำนายว่ามีลูกแม่น แต่ทำนายเพศมั่วนั่นเอง โอ้โห แปลว่าชาวอียิปต์โบราณรู้เรื่องฮอร์โมนมานานแล้วเหรอเนี่ยเปล่าครับ เขาแค่ช่างสังเกต เหมือนที่เรารู้ว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ จากไอคนก่อนหน้าที่มันกินเข้าไปนั่นแหละ อุ๊ยเห็ด โอ้โห นี่ไงเห็ดพิษกินไหมไหล แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือ ต้องรอนานเป็นวันๆกว่าจะได้ผล โชคดีที่ยุคนี้เรามีเครื่องตรวจครรภ์ที่แม่นยำสูงกว่า และรู้ผลได้ทันที ไม่ต้องนอนค้างคาใจไปหลายคืนเฮ้ยท้องไหมเนี่ย Jones Salad